สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะ พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วค่ะยายจ่อยเนาะก็พาพี่น้องมาเอ่อเขาเรียกอะไรเก็บข้าวนะคะ เก็บข้าวดีดข้าวเด้งเนาะแล้วก็เก็บดอกหญ้าอะไรประมาณนี้เนาะยายจ่อย วันนี้ยายจ่อยต้องจ้างนะคะ จ้างคนงานเนาะมาเก็บมาเกี่ยวข้าวดีดข้าวปนที่เอ่อมันผสมรวมกันอยู่ในนาข้าวของยายจ่อยเนาะก็เก็บออกนะคะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่ ยายจ่อยจะเก็บพันธุ์ข้าวเนาะพันธุ์ข้าวข้าวปลูกอะไรประมาณนี้เอาไว้เอ่อทำในฤดูกาลเนาะในฤดูกาลต่อไปแล้วก็เอ่อเก็บเอาไว้สีกินด้วยอะไรด้วยประมาณนั้นเนาะก็ต้องจ้างเขานะคะจ้างเขามาเก็บเก็บออกเก็บเอ่อเขาเรียกอะไรข้าวหรือว่าวัชพืชที่เราไม่ต้องการเนาะเราก็เอ่อเก็บออกสักนิดหนึ่งแล้วก็ยายจ่อยก็จ้างคนงานมาเนาะสำหรับเอ่อคนงานที่ยายจ่อยจ้างมาก็สามคนเนาะคนละอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะก็เป็นอ่ารายได้ของพี่น้องในหมู่บ้านเนาะอืม หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นยายจ่อยก็เอ่อเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้ยายจ่อยเริ่มเกี่ยวยายจ่อยไม่ได้ถ่ายเนาะก็มัวแต่อ่ายุ่งวุ่นวายกับการทำงานของยายจ่อยมาย่ายายจ่อยมาอ่าถ่ายเอาซะ เอ่อจนเขาเกี่ยวกันเต็มอุ้มแล้วอะไรแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศการทำงานเนาะการทำนาของยายจ่อยนะคะในเชิงธุรกิจนะคะก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับรถเกี่ยวข้าวนะคะวันนี้ก็มาสองคันเนาะมาช่วยกันเกี่ยวนะคะเพราะว่าก็เกรงว่ามันจะเสร็จไม่ทันมืดเนาะ บรรยากาศมันก็ออกจะบ่ายจะเย็นแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องเร่งรีบนะคะเกี่ยวกันก็ใช้รถสองคันสำหรับรถเกี่ยวข้าวแบบนี้นะคะเนาะ ยายจ่อยก็จ้างเขานะคะเป็นไร่เนาะเป็นไร่ไร่ละสี่ร้อยเนาะต่อหนึ่งไร่นะคะก็คือรถจะมากี่คันก็ช่างแต่ว่ายายจ่อยก็ได้จ่ายเป็นไร่นะคะเนาะก็เป็นอะไรที่อ่าพอได้นะคะสำหรับอ่านาข้าวเนาะนาข้าวของยายจ่อยเนี่ยผลผลิตก็โอเคเลยนะคะโอเคผลผลิตเนาะสามสิบไร่ก็ได้ยี่สิบหกตันนะคะเนาะสามสิบไร่ได้ยี่สิบหกตัน ก็ถือว่าโอเคนะคะแต่สำหรับเอ่อนาแปลงที่เอ่อยี่สิบไร่ใช่ไหมยี่สิบไร่นั่นอ่า ได้เอ่อสิบหกตันแต่ว่ายายจ่อยเนี่ยขายในโครงการของของพี่สาวเนาะพี่สาวฝากพี่สาวขายพูดง่ายๆแหละก็ได้ตันละหมื่นขายไปได้สิบสองตันอันนั้นเนาะแล้วก็เออเขาเรียกอะไร ยายจ่อยก็เก็บเนาะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เอ่อสีกินบ้างเอาไว้ทำข้าวปลูกด้วยอีกเนาะคะเนาะก็นาแปลงยี่สิบไร่ก็ได้ขายไปสิบสองตันเนาะแล้วก็มาอ่าข้าวในนาปลาเนาะก็ขายไปได้อีกสิบตันแต่ว่าราคานะคะราคาของข้าวในนาปลาเนี่ยก็คือ ไม่โอเลยนะคะผลผลิตเนี่ยโอเคนะคะได้ดีเนาะก็แต่ว่าราคานะคะนาปานี่ไม่ช่วยเลยได้ได้เพียงแค่ตันละ หกพัน บาทเนาะ หกพัน บาทได้สิบกว่าตันนิดๆนะคะไม่ไม่ไม่มากเนาะ แต่ก็ได้ดีนะคะถือว่าได้ดีเลยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องขาเนาะ กับการทำงานนะคะทำนาทำเกษตรกรรมของยายจ่อยในเชิงธุรกิจนะคะทุกอย่างก็จ้างเขาเนาะจ้างเขาทำจ้างเขาดูแลอะไรประมาณนี้ส่วนตัวยายจ่อยเองก็ดูแลเช่นกันนะคะดูแลคนที่ดูแลงานนาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปดูหน้างานเองด้วยนะคะก็คือเป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะสำหรับยายจ่อยแต่อากาศร้อนมากพี่น้องเอ๋ย โอ้ยร้อนจริงๆนะคะโอ้ยแย่แย่จริงๆยายจ่อยนี่ เออไม่ออกจากจากกระท่อมหรอกนะ <laughs> ยายจ่อยร้อนเนาะร้อนมากอะไรประมาณนี้นะคะเนาะนี่ก็เป็นภาพสำหรับเอ่อ รถเกี่ยวนะคะพอเต็มอุ้มข้างบนอุ้มใหญ่ๆแล้วเนาะก็เอามาใส่รถสิบล้อเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะพี่น้องก็เกี่ยวปุ๊บขายปั๊บเลยล่ะอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนาะส่วนที่เหลือยายจ่อยก็ตากนะคะตากเอาไว้สีกินด้วยแล้วก็ขายด้วยแล้วก็แล้วก็เออเขาเรียกอะไรทำอ่าทำพันธุ์เนาะเอาไว้ทำพันธุ์คราวหน้าด้วยอ่ายายจ่อยเอาไว้นี่จ้างเขาตากเนาะจ้างเขาตากก็เกียนละพันนะตันละพันเนาะ จ้างเขาตากเอาไว้เนี่ยสามเกียนหกสิบถังเนาะก็สีกินด้วยอะไรด้วยเบ็ดเสร็จนั่นแหละสีขายด้วยใครซื้อก็ขายเนาะ <laughs> มันเป็นอะไรที่การทำงานของยายจ่อยเนาะมันก็เอ่อสนุกสนานกันไปค่ะพี่น้องขาเนาะก็ไม่ซีเรียสถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนนะคะสำหรับยายจ่อยแล้วไม่ขาดทุนแต่ได้กำไรน้อยลงนิดหน่อยนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะแล้วก็ยายจ่อยก็จะลง ฤดูกาลใหม่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบไปก่อนเนาะสำหรับ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ